สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 7 เดือน 3 2563 ค่ะ J Money gold ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lottovip ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสูตรพิกัดบนนะคะ ก็คือบน 19 ประตูนะคะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ 1 จนถึงรอบที่ 15 นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปเนาะก็คำนวณให้ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ ก็มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ วิธีคำนวณนะคะ เราจะเอาหลักหน่วยล่างนะคะ นับต่อไปอีก2เนาะนำไปเล่นบนนะคะ 19 ประตูก็จะได้พิกัดบนนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ รอบที่ 1 ผลออก 7 9 8 7 9 นะคะ เราจะเอาหน่วยล่างนะคะก็คือ 9 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 0 1นำไปเล่นพิกัดบนนะคะรูดทีละโพยนะคะ หรือว่าจะรูดโพยเดียวกันก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรารูดทีละโพยทั้งหมด 3 โพยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมา 2 ตัวเราก็จะได้เด้งนะคะ ผลของรอบที่ 2 บนออก 890 นะคะ ก็คือ 9 มา 0 มานะคะ อันนี้ก็คือถ้าทีละโพยเราก็จะได้ 2 เด้งเลยนะคะคำนวณต่อรอบที่ 2 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 4 นะคะ นับต่อไปอีก 2 เป็น 5 6 นะคะ ผลของรอบที่ 3 บนออก 2 6 1 นะคะ ก็คือ 6 มานะคะ บนนะคะสำหรับใครที่เล่นพิกัดบนไม่เป็นเนาะแอดก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะคะ ถ้าเกิดว่าอธิบายในคลิปมันก็จะยาวไปเนาะอันนี้ก็จะคำนวณให้ดูมันยาวนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปมาดูสูตรกันเลยค่ะ ผลคำนวณรอบที่ 3 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 4 นะคะ นับต่อไปอีก 2 เนาะเป็น 5 6 ผลของรอบที่ 4 ออก 0 8 0 นะคะ ก็คืออันนี้หลุดนะคะคำนวณต่อรอบที่ 4 ค่ะ หน่วยล่างนะคะก็คือ 8 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 9 0 นำไปเล่นพิกัดบนนะคะ ผลของรอบที่ 5 ออก 6 7 0 นะคะ ก็คือ 0 มานะคะคำนวณต่อรอบที่ 5 ค่ะ หน่วยล่างนะคะก็คือ 7 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 8 9 นะคะ ผลของรอบที่ 6 บนออก 4 3 7 นะคะ ก็คือ 7 มานะคะ ถ้ารูดทีละโพยเนาะทุนก็จะอยู่ที่57 นะคะ ถ้าเกิดว่าโพยเดียวกันก็จะตกทุนอยู่ที่ 51 บาทนะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปจิ้มดูนะคะคำนวณต่อรอบที่ 6 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 9 นะคะ นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 0 1 ผลของรอบที่ 7 ออก 5 1 7 นะคะ ก็คือ 1 มานะคะ คำนวณต่อ รอบที่ 7 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 3 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 4 5 ผลของรอบที่ 8 ออก 8 2 4 นะคะ ก็คือ 4 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 8 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 4 นะคะ นับต่อไปอีก 2 เป็น 5 6 ผลของรอบที่ 9 ออก 3 9 0 นะคะ อันนี้หลุด คำนวณต่อรอบที่ 9 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 3 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 4 5 ผลของรอบที่ 10 ออก 4 6 5 นะคะ ก็คือ 5 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 10 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 3 นะคะ นับต่อไปอีก 2 เนาะ เป็น 4 5 ผลของรอบที่ 11 ออก 1 4 8 นะคะ ก็คือ 4 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 11 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 9 นับต่อไปอีก 2 เป็น 0 1 นะคะ ผลของรอบที่ 12 ออก 381 นะคะ ก็คือ 1 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 12 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 2 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 3 4 ผลของรอบที่ 13 ออก 108 นะคะ อันนี้หลุด คำนวณต่อรอบที่ 13 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 0 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 1 2 ผลของรอบที่ 14 ออก 313 นะคะ ก็คือ 1 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 14 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 8 นะคะ นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 9 0 ผลของรอบที่ 15 ออก 719 นะคะ ก็คือ 9 มานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้ดูยาวๆเลยนะคะ ตั้งแต่รอบที่ 1 จนถึงรอบที่ 15 เนาะ ก็เห็นว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับสูตรนี้ก็ยังไงก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะแอดก็นำมาเสนอให้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่เล่นยี่กี่เว็บนี้อยู่เนาะอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดก็คือให้หยุดดูทางเลขก่อนนะคะ เลขเดินแล้วค่อยเล่นต่อเนาะค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ